โอเค ป.4 อันนี้ขยับหน่อยค่ะ ค่าเข้ามาแล้วต้องปิดเสียงเลย นะ <coughs> อันนี้ห้อง6ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะอยู่กันแบบอบอุ่นนิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะนั่งชิดๆกันหน่อยนะคะ ห้อง5มาค่ะ ห้อง5 <coughs> นี่ป.4 ห้องเนี้ยครูสอนพอดีเลย เดี๋ยวใครไม่ตั้งใจเรียน ดีไหม ไม่ดีเหรอ แต่ว่าครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วแหละห้องนี้ห้องอะไรคะ ข้างหลังห้องอะไร ห้อง4ขึ้นมา ห้อง4ขึ้นมา คนที่เข้ามาแล้วหันหน้ามาข้างหน้า ไม่ต้องแต่ไหลยืดตึงมาก เพราะว่าพื้นที่เราจะอยู่กันแบบอบอุ่นนิดนึงนะคะอบอุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่แบบใกล้ชิดกัน วันนี้เราอยู่แบบขั้วโลกเหนือ อากาศหนาวๆ เพราะฉะนั้นเราต้องนั่งกันแบบอบอุ่นนะคะ หมดหรือยัง อันนี้ห้อง4ห้องสุดท้ายใช่ไหม อันนี้ขยับมาหน่อยลูก ผู้ชายขยับมาทางนี้ ผู้หญิงขึ้นมาค่ะ แถวแถวแถว แถวแถวแถว สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เวลานั่งเราจะนั่งจากข้างหน้าแล้วไปค่อยๆไปด้านหลัง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งพร้อมกันเผื่อคนข้างหน้านั่งไม่ได้ แล้วนักเรียนก็จะต้องยืนใหม่ เพราะฉะนั้นแถวที่1นั่งก่อนด้านหน้า แบบหน้ากระดาน ถ้านั่งได้ก็แถวที่2นั่งต่อเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันห่างกันเกินไปหนูขยับขึ้นมาเดี๋ยวเพื่อนข้างหลังจะมองไม่เห็นจอ นั่งเลยนั่งเลย ถ้าเพื่อนนั่งแล้วขยับขึ้นมาหน่อย ชิดๆกันหน่อย ชิดๆกันหน่อยค่ะ ชิดๆกันหน่อยค่ะ ใครนั่งห่างเพื่อนนะ ใครนั่งห่างเพื่อนนะ ครูจะไปนั่งอยู่ด้วยแล้วจะถามคำถามคนนั้นเป็นคนแรกเลย ขยับขึ้นมาชิดๆกันหน่อย เด็กๆ โอเค ข้างหลังอธิพัฒน์ อธิพัฒน์นั่งได้ไหม เด็กๆ มองที่ครู หนูลองหันไปข้างหลัง คุณครูเขากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้เราอยู่ฐานที่เท่าไหร่ ที่2ชื่อฐานว่าอะไรใครรู้ ค่ายภาษาไทย ค่ายภาษาไทย ฐานที่2ชื่อว่า ฐานโรผักเคลม้วนพอดีคำสร้างอาชีพพูดตามครูฐานที่สอง ฐานโรผักเคล ม้วนพอดีคำสร้างอาชีพ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับภาษาไทยเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้นะคะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสหกรณ์มันเกี่ยวอะไรมันบูรณาการอะไรกับภาษาไทยได้บ้างใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีเวลาตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 8:55 นนะคะก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรม อันนี้คืออะไร อันนี้คือดอกไม้เดี๋ยวคุณครูจะทดสอบก่อนว่านักเรียนมีสมาธิหรือเปล่า ดูที่ดอกไม้ ถ้าครูขยับดอกไม้มาทางนี้นักเรียนต้องขยับตามเช่น เฮ้ย ไปไหนอะ นักเรียนต้องไปไหนไปตามดอกไม้ใช่ไหม บ้าสิดอกไม้ไปข้างหลังนักเรียนก็ต้องไปข้างหลังดอกไม้มาข้างหน้า เอ้ย มาแค่ตัวเอาไม่นะคะ <coughs> เดี๋ยวให้ครูวิภาเป็นคนทำครูจะร้องเพลงนักเรียนดูแค่ดอกไม้ห้ามดูสมมติครูวิภาชูดอกไม้อย่างเงี้ยแต่ครูวิภาขยับมาอย่างเงี้ยนักเรียนขยับตามไหมไม่นะคะ พร้อมเจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมชมฤดี บินบินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยเจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมชมฤดีบินบินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินบินทลาทลาลม ล่อง ไปครูเหนื่อยครูคนร้องก็เหนื่อยนะคะ นั่งตัวตรง เดี๋ยววันนี้นะวิดีโอวันนี้นะหยุด4วันที่ผ่านมา อันนี้คือรายการการทำอาหารสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้นักเรียนดูดีๆมีคำถามนะคะคนที่มา ในรายการนี้ มีพี่ๆในโรงเรียนเรา และมีนักแสดงด้วย นักเรียนทุกคนรู้จักคิดว่าเป็นใคร พี่หนูนา พี่หนูนาคือใคร ใครคือพี่หนูนา มีดาราด้วยนะ หนูนาไหนอะ หนูนาไหนอะเมื่อกี้ใครตอบอะ พี่หนูนาคือใครอะ ดาราคนนี้นักเรียนรู้จักนักเรียนคิดว่าใคร ใคร เหรอ เดี๋ยวเราจะมาดูวิดีโอแล้วให้นักเรียนดูดีๆว่าในวิดีโอเนี้ย มีอะไรอยู่ในนั้นบ้างคำถามที่ครูจะถามก็อยู่ในวิดีโอนี้ทั้งหมด นะคะเราจะถามทั้งหมด3คำถามและมีรางวัลให้ด้วย คนที่ไม่ตั้งใจฟัง เราจะให้ ออกไปนั่งรอด้านหน้า ร้อนๆตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ขั้วโลกเหนือเรามีแอร์ให้อยู่นะคะพร้อมหรือยัง พร้อมไม่พร้อม พูดให้มีหางเสียงด้วยพร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เวลาดูเราต้องมีสตินะคะ ไป
ค่ายบูรณาการสหกรณ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สถานที่ห้องสมุด กิจกรรมการเรียนรู้อาชีพกับวิชาภาษาไทย สร้างสรรค์เมนูม้วนพอดีคำ สร้างอาชีพสู่การขายในสหกรณ์โรงเรียน สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคาร โรงเรียนขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนเมืองในเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร ที่นี่ไม่ใช่แค่โรงเรียนธรรมดา แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน รอบๆโรงเรียนของเรารายล้อมไปด้วยชุมชนที่มีความหลากหลาย มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างหนาแน่น แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนมีเหมือนกันก็คือ ความอยากเรียนรู้และความฝันที่จะมีอนาคตที่ดี ฉันอยากขายของในสหกรณ์ เราก็เคยเรียนทำอาหารจากวิชาการงานอาชีพนี่นา เมนูที่พวกเราอยากทำมากที่สุดก็คือ โรผักเคลม้วนพอดีคำสร้างอาชีพ ชื่อที่พวกเราคิดกันมีหลายชื่อเลยนะคะ เช่น เห็ดฟินเวอร์ โลฟาร์มเฮฮา เห็ดแสนอร่อย แต่สุดท้ายเราชอบชื่อที่ชื่อว่าโรผักเคลม้วนพอดีคำสร้างอาชีพ หรือที่พวกเราตั้งชื่อเล่นไว้ว่า 1 ม้วน 1 คำ เติมเต็มความคิดสร้างชีวิตด้วยภาษาไทย ชื่อเท่ใช่ไหมล่ะ วันนี้พวกเราไม่ได้มาเรียนแค่หนังสืออย่างเดียวค่ะ แต่เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับห้องเรียนชีวิตที่มีชื่อว่าสหกรณ์โรงเรียน ที่นี่แหละคือพื้นที่ที่พวกเราได้ ฝึกคิดให้เป็นระบบ ฝึกวางแผนเหมือนนักธุรกิจ ฝึกขายให้กล้าพูดกล้าเสนอ
และในที่สุด
ฝึกเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆด้วยตัวเอง
นี่คือเห็ดนางฟ้า
พืชผักผลผลิตจากแปลงเกษตรของโรงเรียนเราเองเลยค่ะ เราจะใช้เห็ดนางฟ้านี่แหละเป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักของเมนูเรา
แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าเห็ดนางฟ้ากินสดไม่ได้นะ เราต้องนึ่งให้สุกก่อน
เพื่อให้ปลอดภัยและอร่อยมากขึ้น
แต่ปัญหาคือเรายังไม่มีเงินลงทุนเลยอ่ะ พวกเราเลยไปปรึกษาคุณครูว่า
จะเริ่มต้นยังไงดี คุณครูก็เลยแนะนำว่า ให้ลองกู้ยืมเงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์นักเรียนสิ
พวกเราก็เลยลองทำตาม
ตอนนี้ดูรูปไปก่อนนะเมื่อกี้เราได้ดูแล้วว่า พี่ๆนะในคลิปเนี่ยเขาทำอะไรใช่ไหมคะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหน สหกรณ์ออมทรัพย์ใช่ไหมคะเขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้ เขาจะทำอะไร โร ผักแคลใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้พี่ๆเขาบอกว่าไม่มีอะไร ทำให้ต้องไปที่ไหน กรออมทรัพย์เพื่อไปทำอะไรคะ ไปถอนเงินไปกู้ยืมเงินใช่ไหมคะเพื่อที่จะมาลงทุนทำโรผักแคลนี่แหละใช่ไหมคะทีนี้ในโรผักแคลเมื่อกี้ ที่นักเรียนดูนะคะยังไม่ถึงขั้นตอนวิธีการทำถูกไหมเพิ่งจะถึงขั้นตอนที่เรากู้ยืมเฉยๆนักเรียนดูนะในคลิปวิดีโอเมื่อกี้ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำถามด้วยนะคะว่าเขากู้มาเท่าไหร่ นะเดี๋ยวดูดีๆนะว่าวิธีการกู้มาเท่าไหร่กู้มาทำอะไรนะคะ
และแล้ว ก็ได้เงินทุนมาแล้ว เย้
พร้อมเริ่มภารกิจทำโลของพวกเราแล้ว หลังจากได้เงินทุนมาแล้ว
พวกเราก็เริ่มวางแผนการทำงานทันทีเลยค่ะ งั้นไปขอผักไฮโดรโปนิกและเห็ดนางฟ้าจากแปลงเกษตรของโรงเรียน
เดี๋ยวเราให้คุณพ่อพาไปซื้อมายองเนสและกล่องใส่อาหาร
ไปขอคุณครูช่วยออกแบบโลโก้ของเราไหม จากนั้นพวกเราก็เริ่มลงมือทำจริง
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนง่ายๆ แต่ต้องใส่ใจทุกขั้นตอนเลยนะคะ
อุปกรณ์ กระทะ เตาไฟฟ้า เขียงและมีด ชามและถ้วยชามสำหรับจัดเตรียมวัตถุดิบ ถุงมือและที่คีบ กล่องอาหารพลาสติก สติกเกอร์หรือกระดาษสำหรับแผ่นป้ายสินค้า คำนวณต้นทุน เมนู โรลผักเคล ม้วนพอดีคำ สร้างอาชีพ
1 ม้วน 1 คำ เติมเต็มความคิด สร้างชีวิตด้วยภาษาไทย พวกเราทำ 20 กล่องค่ะ ผักเคลออร์แกนิกปริมาณ 150 กรัม จากแปลงเกษตร ผักกรีนโอ๊กปริมาณ 274 กรัม จากแปลงเกษตร เห็ดนางฟ้า 200 กรัม เราเก็บจากแปลงเกษตร ไก่คั่วพริกปริมาณ 800 กรัม คิดเป็นเงิน 81 บาท ข้าวโอ๊ตปริมาณ 300 กรัม คิดเป็นเงิน 11 บาท แป้งเวียดนาม ปริมาณ 20 แผ่น คิดเป็นเงิน 75 บาท กล่องพลาสติก 20 กล่อง คิดเป็นเงิน 59 บาท มายองเนส 300 กรัม คิดเป็น 18 บาท ซอสพริก 250 กรัม คิดเป็นเงิน 31 บาท ต้นทุนรวมทั้งหมดคิดเป็นเงิน 305 บาท ต้นทุนเฉลี่ยต่อกล่อง 15 บาท 25 สตางค์ ราคาขาย พวกเราขาย 25 บาทต่อกล่อง สรุปบัญชีจำนอง รายการ รายได้รวมขาย 20 กล่อง จำนวนเงิน 500 บาท ต้นทุนรวม 305 บาท กำไรสุทธิ 195 บาท เงินคืนสหกรณ์ที่พวกเรากู้ยืมมาจากสหกรณ์ออมทรัพย์นักเรียน 400 บาท สะสมเงินสำหรับลงทุนรอบถัดไป 100 บาท
ปริมาณต่อกล่อง โรล 1 กล่องเราจะได้โรลทั้งหมด 4-6 ชิ้น ขึ้นอยู่กับขนาด วัตถุดิบต่อกล่องเฉลี่ย ผักเคลออร์แกนิก 7.5 กรัม ผักกรีนโอ๊ก 13.7 กรัม เห็ดนางฟ้า 10 กรัม ไก่ฉีก 10 กรัม และข้าวโอ๊ต 15 กรัมค่ะ
ขั้นตอนการทำ
โรลผักเคลม้วนพอดีคำ สร้างอาชีพ
จำนวน 20 กล่อง กล่องละ 3-4 ชิ้น
ขั้นตอนที่ 1 เตรียมส่วนผสมแป้งผักเคล 1. นำผักเคล 150 กรัม มาหั่นหยาบใส่ลงเครื่องปั่น ข้าวโอ๊ตมากน้อยตามความชอบ เติมเกลือเล็กน้อย และไข่ไก่2 ฟอง และน้ำสะอาดประมาณ 50-70 มิลลิลิตร 3. ปั่นจนละเอียดและเนียน
ลองดูสิ เอาบนจานก่อน ห่อบนจาน
4. ตั้งกระทะเทฟลอนบนไฟอ่อน ใส่เนยเล็กน้อย 5. เทผักแคลปั่นลงจี่กระทะบางๆ ให้แผ่นกลมขนาดฝ่ามือ 6. เมื่อด้านล่างเริ่มสุกแล้วกลับด้านแล้วโปะแผ่นแป้งเวียดนามที่แช่น้ำไว้ให้นิ่มลงไปด้านบน 7. กดให้แนบกันแล้วจี่ต่อจนแห้งเล็กน้อยและแป้งติดกับผักแคล 8. ตักขึ้นพักไว้บนตะแกรงให้เย็น
เตรียมไส้โรล 1. เห็ดนางฟ้า 200 กรัม ล้างให้สะอาดแล้วลวกจนสุก หั่นเป็นเส้น
ว่าเป็นบทของวิดีโอ
ขั้นตอนที่ 2 ต้มไก่ฉีก ล้างผักกรีนโอ๊กแล้วเด็ดไว้สำหรับตกแต่ง
ลองปานั่งลองก่อนสิ ไส้มันอยู่ตรงกลางมาเถิบมาตรงกลาง
ขั้นตอนที่ 3 ประกอบโรล 1. วางแผ่นแป้งผักเคลลงบนเขียง 2. วางผักกรีนโอ๊ก 2-3 ใบตามแนวยาว 3. โรยเห็ดนางฟ้า ไก่ฉีกอย่างละพอดี
เอาไปไว้อีกด้าน
4. ราดด้วยมายองเนสชีสและซอสพริกเพื่อเพิ่มรสชาติและสีสัน
น้อยไปเอาหัวท้ายอ่ะตรงที่มีแป้ง
กระจายกระจายไปตรงหัวท้ายให้มัน ไม่เธอกระจายแนวยาวเห็น กระจายให้มันเนี่ยตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย เป็นแนวยาว เอาไปรวมให้มันอยู่ตรงกลางเลย เออไม่ต้องเอามา เออ เอาปูอัดใส่เข้าไปหัวตรงนี้อีก
5. ม้วนให้แน่นเป็นแท่ง
ปูอัดนู่นน่ะเอามาใส่ ให้มันอยู่ตรงกลาง ท้ายอีก
6. ตัดเป็นชิ้นพอดีคำ ประมาณ 3-4 ชิ้นต่อม้วน
เรียงให้มันทั่วแต่ไม่ต้องเยอะอะ เอาปูอัดมาใส่ตรงนั้นอีกตรงหัวมันจะไม่มีปูอัดไง ใส่เยอะๆเน้นปูอัดไม่ต้องเน้นเห็ด
ขั้นตอนที่ 4 บรรจุใส่กล่อง 1. นำกล่องพลาสติก 1 ใบรองด้วยผักกรีนโอ๊ก 2 ใบ
แน่นๆจับแน่นกว่านั้นอีก
ขั้นตอนที่ 2 วางโร 3-4 ชิ้นเรียงให้สวยงาม 3. ติดป้ายชื่อสินค้าและป้ายราคาบนฝากล่องหรือมุมกล่อง
แน่นยัง เดี๋ยวก่อน
พร้อมนำไปจำหน่ายในสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอียง
ข้อมูลโภชนาการต่อ 1 กล่อง ขนาดกล่อง 3-4 ชิ้นพอดีคำ พลังงานรวมประมาณ
เธอต้องจับตรงนี้แน่นๆแล้ว
145 ถึง 160 แคลอรี่ส่วนประกอบหลัก
ไม่งั้นมันจะบางกับการ
แป้งผักแคล ผักแคล ข้าวโอ๊ต แผ่นแป้งเวียดนาม ไก่ต้มฉีก เห็ดนางฟ้าลวก ผักกรีนโอ๊ก มายองเนสชีส และซอสพริกค่ะ
ม้วนพอดีคำสร้างอาชีพ อร่อยแบบสุขภาพดี โปรตีนสูง ไฟเบอร์แน่น พลังงานดี ไม่มีของทอด ไม่มีผงชูรส
เหมาะสำหรับเด็กวัยเรียนที่ต้องใช้พลังงานเบาๆ พร้อมไฟเบอร์สูง คนควบคุมน้ำหนักหรือคนทานอาหารสุขภาพ เป็นอาหารทางเลือกแทนขนมหวานหรือของทอด และเมื่อขายได้
พวกเราก็นำเงินลงทุนไปคืนให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์นักเรียนอย่างซื่อสัตย์ ส่วนกำไรที่เหลือ
เราก็ช่วยกันวางแผนไว้ว่า
จะเก็บไว้ลงทุนรอบหน้า
การขายของครั้งนี้ทำให้พวกเรารู้ว่า
อาชีพเริ่มต้นจากห้องเรียนและความตั้งใจเล็กๆของพวกเราเอง
กิจกรรมครั้งนี้ พวกเราได้ฝึกใช้ความรู้หลากหลายด้านเลยค่ะ
ทั้งการวางแผน การทำอาหาร และการขายของจริง
แต่สิ่งที่พวกเราใช้มากที่สุดก็คือ ภาษาไทย เพราะเราต้องเขียนใบเสนอขอกู้เงิน
เขียนป้ายสินค้าให้น่าสนใจ
อ่านข้อมูลโภชนาการบนบรรจุภัณฑ์
เขียนแผนงานประกอบการขาย
และสื่อสารพูดคุยกันในกลุ่มอย่างเข้าใจ เราได้เรียนรู้ว่าภาษาไทยไม่ใช่แค่การท่องจำ
แต่คือเครื่องมือสำคัญในการสื่อสารและสร้างอาชีพได้จริง
เพราะทุกห้องเรียนคือโลกของการเรียนรู้
ที่โรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคาร เราไม่ได้เรียนรู้แค่ในห้องเรียน
แต่เราได้เรียนรู้จากชีวิตจริง
จากวัตถุดิบง่ายๆที่หาได้ในโรงเรียน อย่างผักเคลออร์แกนิก ผักไฮโดรโปนิก สดจากแปลงที่ปลูก เห็ดนางฟ้าสดจากโรงเรือน และไก่ต้มฉีกที่เตรียมกันเองด้วยใจ ทั้งหมดนี้รวมกันกลายเป็นโลเห็ดที่เต็มไปด้วยความรู้ ความตั้งใจ และแรงบันดาลใจ มันอาจดูเป็นแค่ก้าวเล็กๆ แต่เชื่อเถอะว่าคือก้าวแรกสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนเข้าใจว่า สหกรณ์คือการช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันใช้ และช่วยกันเก็บ โดยเรียนรู้ผ่านสหกรณ์ 4 ประเภท ได้แก่ 1. สหกรณ์ออมทรัพย์ ส่งเสริมการวางแผนทางด้านการเงิน รู้จักออม ใช้เงินอย่างมีวินัย และรับผิดชอบเมื่อมีการกู้ยืม 2. เกษตรเพื่อการเรียนรู้ เรียนรู้เรื่องการปลูก ดูแล และเก็บเกี่ยวผลผลิตจากแปลงเกษตรในโรงเรียน 3. สหกรณ์การผลิต ใช้ความรู้ความสามารถผลิตสินค้า การแปรรูปผลผลิตเพื่อสร้างมูลค่า 4. สหกรณ์ร้านค้า ฝึกจำหน่ายสินค้า ต้นทุน กำไร จัดทำบัญชี และให้บริการลูกค้าอย่างมีระบบ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้เรื่องเงิน การทำงาน และการแบ่งปัน ผ่านสหกรณ์ทั้ง 4 ประเภท ที่ทำให้พวกเราได้ลงมือจริง เป็น ทำเป็น ใช้เป็น และนี่เองคือก้าวแรกของการเป็นสตาร์ทอัพตัวน้อย ที่จะเติบโตอย่างมีความรู้ มีวินัย และมีน้ำใจในอนาคต
Breathe in 숨을 내쉬고 두려움에 맞설 때.